ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็แค่เป็น ช่วงแรกของรายการของเรานะครับ ซึ่งรายการของเราเนี่ยก็จะมี เกร็ดความรู้มากมายให้กับท่านผู้ชมและน้องๆทางบ้านนะครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาท
เมืองสิงห์ครับผม
เมืองสิงห์อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ถ้าน้องๆท่านใดหรือท่านใดที่ดูรายการของเรานะครับ แล้วก็อยากจะมาที่นี่นะครับ ท่านมาที่ถนนสายอะไร345เอ้ยไม่ใช่
346ครับผม
346
แสงชูโต 343ครับผม
3412
ก็เดินทางจากกรุงเทพนะครับผมออกจากตรงสมมติถ้าเกิดนับจาก0 กิโลแรกของกรุงเทพคือตรงหน้าไซวอล์กเราเนี่ยนะฮะก็จะใช้เวลาเดินทางสักประมาณ
ไซวอล์กนี่อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมครับ
ประชา ไม่ใช่ครับ
ประชาธิปไตยสิประชาธิปไตยครับ 0 กิโลนะครับเป็นร้านอาหารที่อร่อยมากนะฮะ
อ๋อใช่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 ถูกต้องใช่ใช่ อ๋อครับครับถูกต้อง
เราเดินทางมาจากตรงนั้นแล้วไงต่อครับคุณโอ๊ตครับ
ครับผมก็เราเดินทางโดยการขึ้นรถทัวร์มาเอ้ยไม่ใช่ครับมาขี่รถมาดีกว่าครับผม
ครับ
ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยก็ความห่างเนี่ยประมาณ150 กิโลฮะก็จะถึงแล้วฮะแค่ตรงนี้ใกล้ๆ แต่เอ้ยแต่
ปราสาทเมืองสิงห์
จากไอ้ตรงเมืองนะครับจากตรงเมืองตัวเมืองอีก50 กิโลบวกเป็น200 กิโลครับผม
ครับสิ่งที่มหัศจรรย์ที่อยู่ในประเทศไทย ที่ท่านไม่เคยได้เห็น ที่ท่านไม่เคยได้ชม และที่ท่านไม่เคยได้รับรู้บอกได้เลยครับว่าที่เมืองกาญจนบุรีหรือจังหวัดกาญจนบุรีมีสิ่งที่ดีให้ท่านแน่นอน ที่ปราสาทเมืองสิงห์ครับสำหรับวันนี้ครับเราสองคนขอลาไปก่อนนะฮะ
ครับ
แล้วก็พบกันในช่วงหน้าอาทิตย์หน้าครับวันพฤหัสบดี4 ทุ่มครับ กับรายการ Xbonr Tour ครับผมสวัสดีครับ
รายการ Xbone สวัสดีครับ
คืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน ฉันเพิ่งขอเธอนัด มาพูดคุยกันที่บ้านฉัน